ในโอกาสต่างๆ ยังช่วยทำให้เส้นใยประสาทของเซลล์สมองสร้างเครือข่ายเชื่อมต่อกันมากขึ้น เพราะเสียงดนตรีจะไปกระตุ้นสมองของลูกให้หลั่งสารแห่งความสุขหรือเอนดอร์ฟินเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ดนตรียังช่วยเพิ่มความสามารถในการจำ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และมีสมาธิมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
น้องเบนโจนี่จริงๆชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุประมาณสามขวบครับเริ่มจากที่ตอนนั้นผมเปิดร้านอาหารแล้วมีนักดนตรีเขาเล่นดนตรีอยู่น้องมานั่งดูดนตรีทุกวันเลย ถือขวดนมอ่ะมานั่งดูแล้วปรากฏว่ามีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าพ่อหนูอยากตีกลอง พอดีนักดนตรีเข้ามาซ้อมดนตรีอยู่ที่ร้าน ผมก็เลยขออนุญาตนักดนตรีว่าให้น้องเขา เข้าไปเล่นด้วยได้ไหมลองดู ปรากฏว่าวันนั้นเขาก็ฉายแววนักดนตรีออกมาเลยครับเขาสามารถเล่น แจมได้กับวงได้เลย พอเห็นว่าเขาชอบผมก็คือสนับสนุนเต็มที่ทุกอย่างก็คือถ้าเป็นเรื่องเขาเล่นกลองนี่ผมจะพาไปทั้งเรียนทั้งฝึกกับนักดนตรีหลายๆที่ เจอสังคมทุกที่ที่เป็นนักดนตรีคือจะพยายามให้ลูกมีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ช่วงต้นๆเนี่ยก็คือฝึกที่ร้านแหละที่บ้านเลย คือที่บ้านนี่จะมีกลองชุดมีเป็นร้านเป็นเป็นเป็นร้านอาหารนะมีมีเครื่องดนตรีคือส่วนใหญ่แล้วน้องเบนโจเนี่ยเวลาเขาว่างเขาวิ่งไปวิ่งมาสักเดี๋ยวเขาวิ่งขึ้นไปตีกลองละ เพราะกลองละตั้งเขาก็วิ่งขึ้นไปเล่น เล่นทีนี้ผมก็มีพวกเทปพวกอะไรเปิดเขาก็เปิดตีกับเทปไปตลอด พอช่วงหลังๆมาก็เริ่ม พาเข้าโรงเรียนเพื่อที่จะเรียนโน้ตครับ
เพราะสนุกครับ แล้วก็ ทำให้รู้ดนตรีครับ มีความคิดครับ
การเล่นกลองเนี่ย สามารถที่จะช่วยให้ น้องเมโจเขาสามารถที่จะแยกประสาทออกเป็นหลายๆส่วน ทั้งมือทั้งแขนทั้งขาทั้งประสาท มันทำให้เขามีความรู้สึกว่า คล่องตัวขึ้นนะครับ เล่นดนตรีเนี่ยมันทำให้จิตใจอ่อนโยนนะครับ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนถ้าเกิดลูกชอบอะไรก็คือพยายามสนับสนุนเข้าไว้เลยครับ การเล่นดนตรีโดยเฉพาะการตีกลองเนี่ย มันช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อ ข้อมือการคล่องตัวประสาทสัมผัสต่างๆดีมากครับ หนูครับโตขึ้นหนูจะเป็นอะไรลูก
อยากเป็นนักดนตรีครับ
ความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์ ความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์นี้ หมายถึงความเข้าใจในตัวผู้อื่นได้ดี ชอบสังเกต มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้างได้ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เป็นผู้ที่ไวต่อความรู้สึกต่างๆเป็นพิเศษ สามารถสนองตอบต่อคนอื่นได้เหมาะสม แก้ปัญหาได้เร็ว ตัดสินใจได้ดีเป็นผู้นำสามารถสื่อสารโน้มน้าวความคิดคนอื่นได้ เป็นที่รักของเพื่อน หากคุณพ่อคุณแม่พบว่าลูกมักจะแสดงความเห็นอกเห็นใจเวลาที่ผู้อื่นรู้สึกเป็นทุกข์ ลูกชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง และชอบพูดชักชวนให้ผู้อื่นทำตาม แสดงว่าลูกของเรามีความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถส่งเสริมลูกได้ โดยเปิดโอกาสให้ลูกได้เล่นรวมกลุ่มกับเพื่อนให้มาก ยอมให้ลูกพาเพื่อนมาเล่นที่บ้านบ้าง ฝึกให้ลูกมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือผู้อื่น โดยเริ่มจากการให้ลูกช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆก่อน ฝึกให้ลูกแบ่งของให้เพื่อนบ้าง เมื่อลูกทำได้ต้องรีบชื่นชม นอกจากนี้เวลาที่อ่านนิทานให้ลูกฟัง ก็ควรทำเสียงต่างๆตามความรู้สึกของตัวละคร และให้ลูกดูภาพสีหน้าคนที่มีความรู้สึกต่างๆ หรือเล่นเกมทายความรู้สึก โดยคุณพ่อคุณแม่ทำสีหน้าต่างๆ และให้ลูกทายว่ารู้สึกอย่างไร แล้วให้ลูกลองทำสีหน้าต่างๆบ้าง เพื่อฝึกให้ลูกรู้จักสังเกตความรู้สึกของผู้อื่น สมมุติสถานการณ์ต่างๆขึ้นแล้วตั้งคำถามให้ลูกตอบว่า ควรทำอย่างไร เช่น ถ้าเราพบเพื่อนถูกรังแก จะทำอย่างไร เป็นต้น พัฒนาความสามารถครบรอบด้านวัยสองปี สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ลูกรักก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยสติปัญญาที่เฉียบคมปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและมีร่างกายเติบโตแข็งแรงก็คือโภชนาการที่คุณพ่อคุณแม่สามารถสรรหามาให้ลูกอย่างครบถ้วนได้ สารอาหารที่ช่วยพัฒนาการทั้งสามด้านดังกล่าวคือสมองระบบภูมิคุ้มกันและร่างกายที่เติบโตแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่เคยได้ยินคำว่า terrible two ไหมคะ ความหมายประมาณว่าจอมเหี้ยววัยสองขวบ คุณพ่อคุณแม่เตรียมรับมือกับเจ้าหนูจอมซนกันหรือยังคะ อันที่จริงในวัยสองขวบของลูกนั้นลูกจะมีพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้นมาก จากเดินเป็นวิ่งได้ ลูกจึงไม่ค่อยอยู่นิ่ง บ้านที่เคยกว้างขวางอาจจะดูแคบลงสำหรับลูกเพราะสำรวจจนทั่วแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรพาลูกออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นให้ลูกได้ใช้พลังที่มีอยู่อย่างเต็มที่ โดยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด และในวัยสองขวบนี้ ลูกจะเริ่มมีอาการดื้อในความรู้สึกของพ่อแม่ การปฏิเสธแสดงอาการต่อต้านเป็นเรื่องปกติของวัยนี้ค่ะ เพราะลูกมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วและต้องการทดสอบความสามารถของตนเองต้องการมีอิสระทำตามใจตัวเอง สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำคือปล่อยให้ลูกได้ทดสอบและทำอะไรด้วยตัวเองในขอบเขตที่เหมาะสม พยายามสอนลูกด้วยวิธีการชักชวนแนะนำไม่ใช่การออกคำสั่งอาการต่อต้านจะค่อยๆลดลงค่ะ และวัยนี้ลูกจะเรียนรู้ได้เร็วจดจำคำศัพท์มากขึ้น ช่างซักช่างถามและสามารถบอกความต้องการของตนเองได้พ่อแม่ควรสนใจในสิ่งที่ลูกพูด อย่าแสดงท่าเบื่อหน่ายเมื่อลูกซักถามคำถามเดิมๆ ตอบคำถามลูกเสมอชวนลูกเล่นเกมเรียกชื่อสิ่งของให้ลูกร้องเพลงหรือท่องคำกลอนง่ายๆพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกก็จะพัฒนาดีขึ้น สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้หลายอย่างเช่นแกะกระดุมถอดเสื้อผ้าได้เองจับช้อนกินข้าวได้ และจับดินสอขีดเขียนได้แล้วค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมและชมเชยทุกครั้งที่ลูกทำอะไรด้วยตัวเองเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกค่ะ
ถ้านกอยากว่ายน้ำได้ นกต้องทำยังไง
หนูต้องไปเกิดใหม่
เอส ยี่สิบหก Progress Gold แคลเซียมสูง และมีฟอสฟอรัส นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
มัมมี่คืออะไร
คือ ผีที่เป็นแผล
เอส ยี่สิบหก Progress Gold แคลเซียมสูง และมีฟอสฟอรัส นิวคลีโอไทด์และสูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายทะเลเซลล์เดียว เพราะวัยนี้ควรใส่ใจให้ครบรอบด้าน
Multiple Intelligence การพัฒนาความสามารถครบรอบด้าน ตอนที่สาม ความสามารถด้านการใช้กล้ามเนื้อและด้านกีฬา ความสามารถด้านความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลและการคิดคำนวณ ความสามารถด้านการใช้กล้ามเนื้อและด้านกีฬา เด็กที่มีความสามารถด้านการใช้กล้ามเนื้อและกีฬานี้ จะชอบเคลื่อนไหวร่างกาย ชอบสังเกตและสัมผัสสิ่งของรอบตัว สังเกตได้ในเด็กที่คลานได้เร็ว เดินได้เร็วก่อนวัย ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบเล่นเอามือไปคลุกกับสิ่งของ เช่น ปั้นดิน ปั้นกระดาษ ใช้มือละเลงสี เป็นเด็กที่ทำอะไรว่องไว ชอบเข้าร่วมการแสดงต่างๆ เช่น เชิดหุ่น